สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง กินข้าวแลงพี่น้อง ได้หมกไก่กับตำบักถั่วครับผม นี่เอาง่ายๆเลย มันบ่ได้ดังไฟพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าบ่ค่อยลมปานใดครับมื้อนี้ เดี๋ยวเอาหมกไก่เพิ่นก่อนครับพี่น้อง หมกไก่เด้อ กินข้าวกับหมกไก่เนาะมื้อนี้เนาะ เอานี่ เอาตาบอดกินก่อนนี่ นี่หมกไก่ เอาอยู่บ่ หืม เอาอยู่บ่ เอา ตอนนี้ พี่เอาตัวพี่ นั่นละ กิน มาพี่น้องมาบัดนี้ แซ่บๆนำกันพี่น้อง นี่หมกไก่พี่น้องมื้อนี้ ตำบักถั่วนี่ละ ตาบอดกินไวแต่มื้อนี้ บ่ค่อยลมพี่น้องมื้อนี้ อาบน้ำเย็นได้อยู่ครับ บ่ค่อยลมปานใด เห็นตาบอด เห็นตาบอดกินข้าวเก่งเว้ยมื้อนี้ ไปอยู่บ่ เอา หมกไก่ เอาตาบอดเอาเนี่ย นั่น กิน กินมันอิ่ม กินอิ่มมันก็เข้าบ่อนเด้อ หมกไก่ใส่ปีบ่เนาะ แก่นดีแท้เนาะ เห็นบ่ เอ้ยบ่ เดี๋ยวขอกินก่อน กินนำกัน หิวข้าวพี่น้อง เลิกงาน 5 โมงครึ่งพี่น้อง มื้อนี้มาตัดหญ้าพี่น้อง ตัดนำเดิ่นนำหมู่นี่แหละครับผม ตัดแปนครับผม เดี๋ยวก็มาทำความสะอาด กวาดเดิ่นบ้านนำครับผม ก็เลยเดิกจักหน่อย ตัดถึงแปนจักหน่อย เพราะบ่มีงูเงี้ยวเกี่ยวกับปอมพี่น้อง ย้านงูมาซน เห็นเป็นแปน ก็สะอาดหูสะอาดตาดีครับผม พอแล้ว กินหลายแล้ว หัวอาหารก็ได้กินแล้ว น้ำลายย้อยปกๆอยู่ เอา ตาบอดเฮานี่ พอ คำสุดท้ายพอบัด เบิดแล้วพี่น้อง แต่ว่ากินน้ำเลย กินน้ำ น้ำ น้ำ นี่ น้ำ เออ น่ะ น้ำเย็นเนาะนี่ กินน้ำ น้ำ กินข้าวกินน้ำ น้ำนะ อ๋อ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วกับหมกไก่พี่น้อง ต้องใส่หมกไก่ใส่ปีคือ กินข้าวแลงดึกๆ จักหน่อยครับผม หลังจากเลิกงานเลิกการ เฮ็ดภารกิจรอบบ้านรอบซองพี่น้อง ตัดหญ้าตัดยุง ทำความสะอาดจักหน่อยพี่น้อง ย้านงูพี่น้อง หน้านี้มันงูหลายพี่น้อง หน้าแล้งหญ้าหยัง เดี๋ยวงูเงี้ยวเกี้ยวกะปอมมาซนครับ เนาะ มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เลยครับผม ช่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม